สวัสดีค่ะ คุณครูที่เป็นที่รักทุกๆคนนะคะดิฉันทราบดีว่าคุณครูทุกคนนั้นเหนื่อยแล้วก็หนักมาก มองหาความเจริญในหน้าที่การงานก็น้อยมากค่ะ ไทยสร้างไทย เราเข้าใจหัวอกของคุณครู และเราจะอาสามาทำให้คุณครูทุกคนหายเหนื่อยค่ะ 1. ความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพครูต้องเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ควรจะยึดผู้เรียนเป็นเป้าหมาย สุดท้ายว่าผู้เรียนประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ พึ่งพาตนเองมีอาชีพมีรายได้ มีงานทำหรือไปเรียนต่อในระดับสูงได้ ให้เป็นตัวชี้วัดในการเลื่อนวิทยาฐานะตำแหน่งเงินเดือนของคุณครูมากกว่าการไปยึดเอกสารงานวิจัย โดยไทยสร้างไทยจะปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเลื่อนขั้นเงินเดือน วิทยาฐานะตำแหน่งมาเป็นการยึดถือผลลัพธ์ในการผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพค่ะ และ 2 สวัสดิภาพสวัสดิการของคุณครูถูกละเลยมานานค่ะ น่าเห็นใจไม่มีใครสนใจในเรื่องนี้ แต่ขวัญกำลังใจเกียรติภูมิและศักดิ์ศรีในวิชาชีพครู คือสิ่งที่คุณครูทุกคนต้องการใช่ไหมคะ เริ่มตั้งแต่เรื่องที่พักอาศัย ให้มีความปลอดภัยมีความสะดวกสบายพอสมควร การปฏิบัติหน้าที่ในถิ่นทุรกันดารชายขอบบนเขาในเกาะ หรือตามจังหวัดชายแดนที่ต้องสุ่มเสี่ยง คุณครูควรที่จะมีเกณฑ์ หรือมีแต้มต่อมากกว่าครูที่ทำงานในเมือง ในด้านการเลื่อนขั้น เลื่อนวิทยาฐานะ ค่าตอบแทนเงินเดือนควรจะทวีคูณค่ะ จะทำให้ครูที่กล้าอาสาไปอยู่ชายแดน ไปอยู่ที่ถิ่นทุรกันดารจะมีมากขึ้นมากกว่ามากระจุกตัวอยู่ในเมืองอย่างในปัจจุบัน นโยบายการดูแลคุณครูตั้งแต่บรรจุจนไปถึงวันสิ้นอายุนั้นเป็นความสำคัญค่ะ คุณครูต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี เรามีกองทุนหลายกองทุนนะคะในกระทรวง เช่น สกสค แต่ไม่มีการนำมาสร้างสวัสดิภาพ สวัสดิการให้กับคุณครูอย่างเหมาะสม มันเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะ สวัสดิการของคุณครูจะต้องถูกยกระดับโดยพรรคไทยสร้างไทยค่ะ และคุณครูที่เป็นหนี้นอกระบบจะสามารถกู้เงินจากกองทุนสร้างไทยที่ให้กู้ตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 ดอกเบี้ยต่ำๆ เพื่อให้ครูกู้มาปิดหนี้นอกระบบ และมีทุนในการตั้งตัวค่ะ และสุดท้ายค่ะ แนวทางในการแก้ไขโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 18,000 โรงเรียน ที่ผ่านมารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยจ้องแต่จะยุบอย่างเดียวค่ะ ไทยสร้างไทยเห็นว่าไม่ควรยุบค่ะ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีไปไกลแล้วเราสามารถจัดการเรียนการสอนแบบเครือข่าย โรงเรียนในเมืองสามารถเป็นโรงเรียนพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียนที่อยู่บนยอดดอย ครูสอนในห้องที่อยู่ในเมืองก็สามารถสอนไปให้กับเด็กที่อยู่บนยอดดอยได้ และมีผู้ช่วยก็คือ AI ค่ะ ในการตรวจการบ้าน ในการตอบคำถามนักเรียน การทำแบบนี้จะลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาลงได้ และที่สำคัญหลายโรงเรียนค่ะ ควรที่จะให้ ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการสอนเด็ก มีปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาเสริมเข้ามาสอน มันจะเป็นการสอนแบบ lifelong learning สำหรับเด็กทุกคน และจะทำให้เด็กในหมู่บ้านของเราได้เรียนอย่างมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ ไทยสร้างไทยขออาสาค่ะ มาดูแลคุณครูทุกคนให้หายเหนื่อยนะคะ จะได้อยู่อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอย่างแท้จริง ใช้พลังของคุณครูในการสร้างเด็กไทยให้เก่งฉลาดเป็นคนดีค่ะ ไทยสร้างไทยพรรคสอเสือหมายเลข 48 บัตรสีชมพูทั้งประเทศค่ะ